คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะอาวันนี้เรามากันในเกมสามเทพจับปลานะทุกคนอาจจะมีสามเทพนี่อามีสามเทพ อันแรกจะเป็นอะไรเนี่ยปลาปลาอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคนปลาเป็นเหมือนมังกรนะทุกคนอ่าปลามังกรนะ <laughs> เออมโนไปอีกนะอ่าตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นอมวยนะคะอมวยเล็กแล้วก็จะมีสามเทพนะอ่าซึ่งแต่ละห้องก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปนะคะ ห้องแรกน่าจะง่ายสุดนะคะ ห้องตรงกลางนี้น่าจะประมาณกลางๆแล้วก็ห้องโถงมหาเศรษฐีนี่น่าจะแบบอืมยากนะ โอเคเราก็เข้าแบบยังไงดีอ่าเอาแบบ แบบไหนดีทุกคน ง่ายๆ ถ้าง่ายมันน่าจะได้น้อยอ่ะทุกคนเอาแบบกลางๆพอเนาะโอเค ไปกัน อ่ะเราพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะทุกคน โอเค อัดไปเลยจากกระสุนนัดที่สิบ
丹仙驾到。
เออ ยากสุดจะเป็นสิบ อ่ะ โอเค อะไรยากจุดยากสุดจะเป็นสิบไม่ใช่ยากสุดจะเป็นสิบ <laughs> แรงสุดจะเป็นสิบเออโอเบอร์ไปแล้วหนึ่ง
算你走运。
อ่ะโอเค
你真是高手！
ไปกันแบบยาวๆนะจ๊ะ มายิงคางคกเลยจ้าดอกแรกนะจ๊ะ อุทีเทไวนะคะนางอุทัยเทวีนะคะ เออ ยิงไปเลยจ้าคางคกสามขาของเรา เออ เอาให้หนัก เอาให้น่วม ไม่ตายตายยากจังหวะตังจะหมดแล้วเนี่ย ยังไงก้อน
别只会打我啊！
เอ้ยเรียบร้อย หนึ่งพันสองร้อยบาทสำหรับคางคกตัวนี้นะจ๊ะ เออ มา กระสุนเพิ่มมาแล้วนะคะ โอ้ที่ยิงยินหยางมาแล้วอะเออ ถ้ายินหยางมาต้องรีบยิงนะคะทุกคน นี่คือตัวทำลายล้างนะคะ นี่คือโชคลาภของเรา ถ้าเรายิงมันแตกนะ แต่ถ้าไม่แตกนี่ก็คือ อ้าอย่าไป
太极图。
ไม่โอ้แตก โอ้โหเกือบตายนะคะ เออ เงินหมดพอดีนะเมื่อกี้ โอ้โห รอดมาหวุดหวิด
算你走运。
เฮ้ย ใจหายใจคว่ำนะคะ โอเค เฮ้ย มาเอายิงต่ออีกสักนิดนึงนะทุกคน ดูเชิงดูเชิง ตอนนี้เราได้เพิ่มมาแล้วนะอาจาก หนึ่งพัน บาทเป็น สี่พัน แล้วนะ
红中
เฮ้ย โอเค เจ๊ขวัญว่าเราเพียงพอเท่านี้นะ เออ ลบมากเดี๋ยวรับจะหายนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ สำหรับเกมยิงปลาวันนี้นะคะ โอเค พอเท่านี้ บ๊ายบาย จบ
发财。